ขอโทษนะคะเพื่อนๆ แกงอ่อม ข้อเอ็นไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ
มันต้องใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลาร้าเหมือนผงชูรส
ปลาร้า ต้องใส่ปลาร้า
คนอีสานไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ตามทีต้องใส่ปลาร้า
ใช่ ปลาร้านำ จะกินไม่กินก็ปลาร้า
แกงเกิงอะไรทุกแกงใส่ปลาร้าหมด
ใช่ค่ะ ไม่ใส่อย่างเดียวไม่ใส่คือต้มต้มตอนนี้ทุกวันเนี่ยบางอย่างก็ใส่แล้วนะ
อืม
อะแดปขึ้นมาแต่สมัยก่อนนะไม่ใส่จะไม่เปรี้ยวตขนาดต้มถ้าต้มเป็นไทยเราจะเปรี้ยวใช่ไหมแต่อีสานนี่จะไม่เป็นเปรี้ยว
แก้วได้ดูไอ้เชฟกระทะห้างว่าที่ดังๆอ่ะในยูทูบ
ดูค่ะ
อ่ะ เออใส่ทุกอย่างปลาร้าหมดเลยนะเยอะแยะ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้มอะไรนะ
ต้มก็ใส่อ่ะ
ต้มข่าไก่ก็ใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะ อ๋อน้องไม่ได้ฉีกนะ ต้มข่าไก่ก็ปลาร้า ผัดยังใส่ปลาร้าเลย
ใช่ใส่หมดทุกอย่าง
มันก็ใส่ได้นะคะพี่พูดถึงอ่ะ
ต้มยำ
อืม
อะไรก็ใส่ปลาร้า
ใช่ต้มยำก็ใส่ได้ นี่น้องแกงอ่อม แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ แกงอ่อมข้อเอ็นไก่ใส่ดอกหอมค่ะ ใส่ ใส่อา ผักชีลาวใส่ใบชะพูนะคะ ผักเน้นๆนี่ ผักเน้นๆเนาะ กินผักเยอะๆ อืม ก็จะแกงให้มันแห้งลงไปอีกสักหน่อยนะ ให้ผักมันนิ่มๆ <laughs> แต่ก่อนนี่ชอบกินผักกรอบๆ แต่ทุกวันเนี่ยไม่ชอบกรอบๆแล้วนะ ชอบนิ่มๆละ ทีนี้ดูสิ เปลี่ยนแปลงแล้วคนเราเนาะ ยังไม่นานเลย ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ยัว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  นี่ โอ้ย โอ้ย มาค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ